Good morning, all students. Today is Friday, number 10 of September 2021 ครับ โอเคครับ Today มาเจอกับ Teacher ธงชัยนะครับ Today I will to teach subject is art นะครับ วันนี้ Teacher จะมาสอน subject art นะครับ Topic is composition line นะครับ composition คือการจัดองค์ประกอบ line คือเส้นนะครับ เอาเรามาเรียนรู้เรื่อง line นะครับ line คือเส้น เส้นในงานศิลปะนะครับ ที่เป็นพื้นฐานนะ ที่เราต้องรู้กันเลยนะครับ 1 คือเส้นตรงนะครับ เส้นตรงนะ เส้นตรงจะมีหลายแบบ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนว เฉียง เฉียงด้านซ้ายด้านขวานะครับ หรือเส้นตรงแนวนอน เขาเรียกว่าเส้นตรงหมดเลยนะครับ แบบที่สองเขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ เส้นโค้งครับ โค้งด้านนี้นะครับ โค้งแบบคว่ำนะครับ โค้งแบบหงายนะครับ หรือจะโค้งแบบด้านซ้ายนะครับ หรือด้านขวานะครับ เขาเรียกว่าเส้นโค้งนะ เส้นต่อไปนะครับ แบบที่ 3 คือเส้นลูกคลื่นนะครับ เหมือนคลื่นน้ำเหมือนคลื่นทะเลน้ำในทะเลนะครับ เขาเรียกว่าเส้นคลื่นลูกคลื่นนะครับ และเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 ที่ teacher จะสอนวันนี้คือเส้นบางคนเรียกว่าเส้นซิกแซกนะครับ บางคนเรียกว่าเส้นหยักฟันปลา เพราะมันเหมือนฟันปลาใช่ไหมครับนี่คือเส้นที่เราจะใช้ในการจัด composition หรือองค์ประกอบของงานศิลปะในวันนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำงานลงในหนังสือเรียนสมุดนะครับ วาดภาพเล่มนี้นะครับ อยู่กับ All Student นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ การทำงานทุกครั้งนะครับ ให้นักเรียนตีกรอบนะ โดยเฉพาะการตีกรอบเนี่ย นักเรียนต้องตีให้มันตรงนะครับ อย่าตีใหญ่มากนะครับ กรอบตีพอประมาณนะครับเนี่ยดูรูปแบบการตีกรอบไปด้วย ประมาณนี้นะครับ กะประมาณเอานะครับ ตีให้มันตรงเนาะเราก็ตีกรอบไปนะครับ เน้นให้ตรงนะครับ ไม่ต้องใหญ่นะครับ บางคนตีกรอบใหญ่มาก ผลงานของเราที่ทำมามันก็จะไม่ดูแล้วไม่สวยนะครับ ไม่สมบูรณ์ ตีพอประมาณนะครับ กรอบเล็กๆก็ได้ เพราะว่า พื้นที่กระดาษของเรามันน้อยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะใช้เส้นอะไรบ้าง เมื่อ teacher สอนไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ จัดองค์ประกอบของเส้นนะครับ ไม่มีคำว่าผิดคำว่าถูกนะครับ มีแค่คำว่าสมดุลนะ สวยงามไหมแค่นั้นเองนะครับ อันดับแรกก็ให้นักเรียนเลือกเลย นักเรียนจะใช้เส้นอะไรก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่น teacher นะครับ จะจัดองค์ประกอบ teacher เลือกเส้นโค้งก่อนนะ กะไว้เลยนะครับ เวลาวาดให้วาดให้ สมดุลกันนะครับ แล้วก็วาดให้ใหญ่ๆสักหน่อยนะบางคนวาดเล็ก เดี๋ยวเวลาลงสีจะลงยากนะครับ teacher ธงจะเลือกเส้นโค้งก่อนนะครับ เอากี่เส้นก็ได้ครับ ตามที่นักเรียนอยากได้เลย เป็นองค์ประกอบของเส้นนะครับ เส้นต่อไป teacher กะประมาณว่าประมาณนี้แหละพอแล้วเนาะ เส้นต่อไปนะครับ ถ้าเป็นเส้นตรง นักเรียนอาจจะใช้ไม้บรรทัดนะครับ หรือ ruler เนี่ยมาช่วยได้เห็นไหมครับ เราใช้เส้นตรง ขีดเลยครับ จับตรงด้านเฉียงด้านซ้ายนะครับ left hand หรือจะตรงเฉียงด้านขวาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ right hand แต่ขอให้มันเท่าๆกันสักหน่อยเนาะ เป็นการใช้จินตนาการด้วยนะครับ เรื่องเส้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของงานศิลปะเลยนะ แล้วก็ จัดองค์ประกอบเองเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดครับ งานศิลปะเนี่ยไม่ต้องกลัวผิดนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้ว มีเส้นอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้อีกครับ เส้น คลื่นเนาะ เส้นลูกคลื่นเนี่ย teacher ก็ใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่า teacher จะเขียนเนี่ยจะเขียนให้มันใหญ่พอสมควร เพราะว่าถ้าเรา เขียนเล็กเกินไปนะครับ เวลาเราลงสีเงี้ยเราก็จะลงนานนะครับทำให้เราเสียเวลานะ แต่ใหญ่ก็ใหญ่ๆมากนะครับ พอประมาณเส้นเห็นไหมครับ จัดไปเลยครับ กี่เส้นกี่รูปแบบก็ได้นะครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น sample เป็นตัวอย่างนะครับ teacher ก็ จะ ทำเร็วหน่อยนะครับ ส่วน student อยู่ที่บ้านก็สามารถทำช้าๆใจเย็นๆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างไรก็ได้ จัดไปได้หมดเลยครับ อาจจะใส่เส้นโค้งอีกสักหน่อยนะครับเห็นไหมครับ สามารถเอามาทำซ้ำกันได้ครับ เส้นโค้งนะครับ โค้งเหมือนอะไรครับเหมือนสายรุ้งนะครับ rainbow นะโค้งไปเห็นไหมครับ พยายามให้เส้นมันเท่าๆกันนะครับ เส้นอะไรครับที่ยังไม่ได้ใช้ก็คือเส้นซิกแซกใช่ไหมนี่ เห็นไหมครับ teacher ก็ ใช้เส้นซิกแซกอีกแง่เห็นไหมครับ จินตนาการครับไม่มีผิดไม่มี คำว่าถูกหรือไม่ teacher บางคนไม่มั่นใจนะครับ เวลาให้จัดองค์ประกอบเส้นบางคนจะถามว่า teacher ถูกไหม teacher สวยไหม อยู่ที่เราจัดนะครับ teacher จะใส่เส้นโค้งอีกสักหน่อยเห็นไหมครับ teacher ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ โค้งเล็กบ้าง โค้งใหญ่บ้างนะครับ ตรงนี้อาจจะใส่เส้นตรงอีก นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ สวยงามไหมครับ นี่คือการจัดองค์ประกอบของเส้นนะครับ เป็นพื้นฐานทุกอย่างในการวาดภาพงานศิลปะ เราจะใช้ทั้งหมด 4 เส้นเนาะทบทวนนะครับ เส้นแรกที่เราใช้ไปคือเส้นอะไรครับ เส้นตรงเห็นไหมครับ นี่ด้านนี้เลย เส้นตรงแนวตั้ง แนวนอน แนวเฉียง เส้นที่ 2 คือเส้นโค้งครับ เห็นไหมครับ โค้งแบบคว่ำแบบหงายแบบซ้ายแบบขวาได้หมดเลย เส้นต่อไปเส้นแบบลุกขึ้นเห็นไหมครับ เส้นที่ 4 เส้นสุดท้ายเส้นแบบหยักฟันปลาจะหยักแบบตรงแนวนอนนะครับ หรือแนวตั้งได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ก็ได้นะ ได้หมดแล้วแต่นักเรียนจะจัดนะครับ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้ all student ตัดเส้นนะครับคำว่าตัดเส้นหมายความว่าเราจะต้องเพิ่มน้ำหนักของเส้นนะครับ ให้มันเข้ม นักเรียนสามารถหาซื้อ จะเป็นหมึกนะครับ แต่ขอเป็นสีดำนะครับ ของ teacher จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่า teacher ใช้ หมึกที่มีอยู่นะ ตัดเส้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัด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 เลย ตัดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัดทั้งหมดเลย กรอบด้วย ตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนมาดูหน้าต่อไปครับ teacher มีตัวอย่างให้ทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอตัดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงสี มาดูการลงสีลงอย่างไรบ้าง ลงสีลงตามจินตนาการได้เลยนะครับ อย่างเช่นนักเรียน ลงสี orange นะครับ ก็คือสีส้มนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีที่ต่างจากสีตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าทาสีเดียวกันเนี่ยลงสีเดียวกันเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะไม่แตกต่างกันเนาะตรงนี้เป็น orange เป็น green เป็น sky blue เป็น pink ตรงนี้ก็อาจจะเป็น green อีกก็ได้นะครับ สีเขียวอีกก็ได้ คือพูดง่ายๆลงสีสลับไปสลับมานะครับ จนเต็มภาพเลยนะครับ teacher จะทำตัวอย่างให้ดูสักนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็น pink อีกได้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม teacher ก็ใช้จินตนาการในการทำตรงนี้อาจจะเป็น blue sky หรือสีฟ้านะครับ พยายามลงสีสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็นการจัดองค์ประกอบ เรื่องเส้นนะครับ แล้วก็ลงสีไปด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น red นี่เห็นไหมครับ ลงไปเลยนะ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ให้ all student นะครับ ลงสีทั้งหมดเลยหมดทั้งภาพ มันก็จะออกมาเป็นผลงานนะครับ composition line ก็คือการจัดองค์ประกอบของเส้นนะครับ ในเล่มนี้นะครับ teacher จะให้คะแนนด้วยนะครับ วิชาศิลปะนะครับ 10 คะแนน ให้นักเรียนทำมาแล้วก็take วิดีโอsorry ครับ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปมาให้ teacher ตรวจนะ ให้ตั้งใจทำหน่อยนะครับ เพราะว่างานศิลปะเนี่ยไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวนะครับ ต้องมีความสมดุลของภาพนะครับ และจินตนาการของนักเรียนด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็วิชา art นะครับในช่วงเช้ามีเท่านี้นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ don't understand นักเรียนสามารถดูคลิปกลับไปกลับมาในวิธีการทำของ teacher ได้นะครับสำหรับวันนี้ thank you ครับ see you again on next clip ครับ.